เร็วเข้า Twilight เธอทำได้
โอเค เอาแล้วนะ
<laughs> เห็นไหม เวทเร่งการเติบโตหมายเลข25เวทที่25แล้วยังไม่หมดด้วย แล้วฉันก็คิดว่าเวทนี้ดีที่สุดเลยหวัดดี Rarity นั่นอะไรอ๋อไม่มีอะไรหรอกแค่หนวดเท่ของฉันน่ะ <laughs>
โทษทีนะลามิโอ ความเท่ของเธอมันมีไว้แค่ฝึกซ้อม แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปอะนะ
เดี๋ยว เฮ้ยโถ่
<laughs>
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure,
Tons of fun!
A beautiful heart, faithful and strong.
Sharing kindness.
It's an easy feat, and magic makes it all complete. You have my. Do you know you're all my very best friends?
25 Twilight เวทตั้ง25แบบ และยังมีแบบอื่นอีก ฉันคิดว่ายูนิคอร์นจะมีเวทมนต์ที่เกี่ยวกับตัวเองเท่านั้นซะอีกนะ
ก็ใช่สำหรับโพนี่จะฝึกทักษะที่ถนัดของตัวเองอย่างเช่นทำอาหารร้องเพลงหรือคำนวณและถ้าทักษะหลักของยูนิคอร์นก็คือเวทมนต์อะ
ก็เหมือนเธอ Twilight รู้เวทมนต์ตั้งเยอะ
โทษไปไม่เอาน่าฉันแน่ใจว่าต้องมีโพนี่ที่ Ponyville ที่รู้เวทมนต์มากกว่าฉันแน่ๆเลยอะ
ล้อเล่นหรือเปล่าฉันคิดว่าไม่มียูนิคอร์นตัวไหนในอเควสเทียที่มีความสามารถเท่าเธอ Twilight ถอยไปถอยไป
ย้าย
ถอยไป สลิปเซลเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหรอว่ามียูนิคอร์นใหม่มาอยู่ในเมืองเราอะ
ใช่ และเห็นเขาบอกว่าเป็นนักเวทที่เก่งที่สุดในยูนิคอร์นเลยด้วยนะ
หืม จริงเหรอ
ไม่จริงหรอกใครจะเก่งกว่า Twilight ได้เล่า
แล้วยูนิคอร์นตัวนั้นอยู่ที่ไหนอะอ๋ออยู่ที่ทาวน์สแควร์มาสิตามมา
ใช่ไปกันเลยเร็ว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 
ฮะ
เข้ามาเลยเชิญเข้ามา เข้ามาร่วมตื่นตาตื่นใจไปกับเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ และทรงพลังทริกซี่ จงดูให้ดีทริกซี่ผู้ทรงพลังจะแสดงพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่ให้โพนี่ทุกตัวได้ดูเป็นขวัญตาณบัด now
อะไรกันเนี่ยขี้อวดจริงๆเลยไม่เอาหน้าไม่มีโพนี่ตัวไหนที่มีพลังเท่ากับทวาย คือเรริตี้ ฉันชวน
มีความสามารถพิเศษก็ไม่ผิดไม่ใช่เหรอ ก็ไม่หรอกนะ แต่บางตัวก็เอาไปโชว์ซะทั่วเหมือนเด็กๆได้ริบบิ้นใหม่ๆยังไงอย่างนั้นเลยอะ
แค่ใช้เวทมนต์ที่เยอะกว่าพวกเราก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก่งกว่าพวกเรานะ
โดยเฉพาะที่เนี่ยมีโพนี่ที่เก่งอยู่แล้วอย่างฉันไง <laughs> หมายถึง ใช่ เวทมนต์ก็เวทมนต์สิแหละ แหมดูเหมือนว่าบางตัวจะมีแต่ตาหาไม่แววไม่นะ ถ้าหากว่ามีใครไม่เชื่อแล้วก็ออกมาท้าทายพลังอันยิ่งใหญ่ของนักเวททริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่ได้ พวกเขาคงไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ที่มีพลังเวทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดายูนิคอร์นในอเควสเทีย
ที่คิดว่าตัวเองเป็นใครอ่ะ ใช่ แถม Twilight ก็อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
ไปชู
อะไร ทำไมอ่ะ
เห็นไหมว่าพวกเขาอะทำยังไงกับทริกซี่ ฉันไม่อยากให้พวกเขาคิดว่าฉันขี้อวดอะ
เอาล่ะ ทริกซี่ผู้ทรงพลังแล้วก็ยิ่งใหญ่เธอคิดว่าตัวเองเก่งมาจากไหนกันเหรอฮะ อะทำไม แค่ทริกซี่ผู้ทรงพลังแล้วก็ยิ่งใหญ่ ก็มีพลังเวทที่สามารถล้มหมีราตรีตัวใหญ่ได้เลยล่ะ รู้ไหม เมื่อความหวังหมดลงเหล่าโพนี่ในฮูฟฟิงตันไม่มีใครกล้าเผชิญหน้าหรอก แต่ว่าทริกซี่ผู้ทรงพลังและยิ่งใหญ่ก้าวเข้าไป และกำราบด้วยเวทที่สุดยอดทำให้หมีตัวนั้นสงบ แล้วก็ส่งกลับไปยังถ้ำของมันที่ป่าลึกสุดแสนไกลออกไป โอ้เยี่ยมมากเลยอะ
เยี่ยมมากเลยอะ
นี่แหละเหตุผลง่ะฮ่า
ทริกซี่เป็นยูนิคอร์นที่เก่งที่สุดนะ เวทมนต์ก็แข็งแกร่งด้วย และเท่ที่สุดในบรรดายูนิคอร์นของ Ponyville เลย
ไม่ แต่เป็นทั้งอเควสเทียเลยอะ
รู้ได้ยังไง ยังไม่เห็นอะไรเลย นอกจาก
<laughs> เรื่องจริง ผู้ศรัทธาตัวน้อยของฉัน ทริกซี่ก็คือนักเวทที่เก่งที่สุดในโพนี่วิล ไม่เชื่อในตัวของทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นหรือไงอะฮะ นี่ ถ้าอย่างนั้นฉันขอท้าพวกเธอ พวกชาวโพนี่ อะไรที่พวกเธอทำได้ ฉันก็ทำได้ดีกว่า ใครจะท้าทายว่าอย่างไงล่ะ ไม่อย่างนั้นฉันจะถือว่าทริกซี่เป็นผู้ที่เก่งกาจที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะ
ได้โปรดเถอะเธอหลงตัวเองกันไปแล้ว เธอต้องแสดงตัวนะ เธอต้องแสดงอะไรบ้างสิเร็วเข้า
ฉันไม่มีทางใช้เวทมนต์ตอนนี้หรอกสไปค์โดยเฉพาะตั้งแต่
เอาเป็นเธอ ว่าอย่างไงล่ะ มีอะไรที่เธอทำได้บ้าง และทริกซี่ผู้ทรงพลังและยิ่งใหญ่ทำไม่ได้
ฉัน
งั้น หัวฟางตรงนี้ล่ะ
นั่นไง ถ้าอย่างเงี้ยฉันอยู่เฉยไม่ได้แล้วอะ
เอาเลยเอเจ
เวทมนต์ของเธอทำนี่ได้ไหมล่ะ ดูนะ
โอ้ ยอดเลย โอ้โหเย่เย่เย่โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห เก่งมากเลยเยี่ยมจริงๆไหนลองทำดูซิคุณหนู
อ๋อก็ถือว่ามีฝีมือนิดหน่อยอะนะแต่อย่าตื่นเต้นกำลังเวทมนต์ของทริกซี่เกินไปล่ะ
ฮะ
อีกครั้งนะทริกซี่ผู้มีพลังยิ่งใหญ่และทรงพลังมีชัยอีกครั้ง อ้าวไม่จำเป็นต้องมาโชว์อะไรไร้สาระแบบนั้นหรอกนะ โอ้ นี่ดูฉันนะ เขาไม่ได้เรียกฉันว่าเรนโบว์แล้วก็แดชกันเฉยๆหรอก
โอ้เย่เย่เย่โอ้ เย่เย่โอ้
ถ้าอยู่ต่อหน้าทริกซี่แล้วก็พวกเขาจะต้องเรียกเธอว่ายายขี้แพ้ ว้าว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 ว้ายฉันคิดว่าโอ๊ยฉัน ขอเสียงพิวอิวด่วนเลยมึนหัว ดูเหมือนว่าจะไม่มีโพนี่ตัวไหนเก่งเลยนะน่าจะกลับไปคิดก่อนสักสองรอบก่อนจะมาท้าทายทริกซี่
สิ่งที่เราต้องการคือยูนิคอร์นที่สามารถจัดการเธอได้ใครสักตัวที่มีเวทมนต์ของตัวเอง
ใช่ยูนิคอร์นที่จะแสดงให้เธอเห็นว่าใครแน่กว่า
ยูนิคอร์นก็ต้องสู้กับยูนิคอร์นด้วยกันสิ
พอเลยพอได้แล้วฉันรู้ว่าหมายถึงใครแต่ราริตี้ก็ไม่ได้โง่นะเรนโบว์แดชกับแอปเปิลแจ็คอาจจะป่าเถื่อนแต่ราริตี้มีทั้งความสวยงามและก็ความสง่า
โอ้แล้วไงล่ะกลัวว่าแผงคอของเธอจะเป็นที่อยู่ของรังหนูสิยะใช่ไหม
อย่างนี้ ก็ได้เลยถ้าอาจจะคิดว่าเวทมนต์ของเธอมันยิ่งใหญ่แต่มันมีอะไรมากกว่าการใช้เวทมนต์ป่าเถื่อนนั่นยูนิคอร์นจะต้องมีกล้ามเนื้อ แรริตี้คงไม่ปล่อยให้ทริกซี่ทำอะไรเธอได้แน่เธอแข็งแกร่งเธอสวย แล้ว
อะไรอะ
อะไรอะ เร็วเข้าเอากระจกมาให้ฉันเอากระจกมาฉันอยากรู้ว่าเธอทำอะไรกับผมฉันฉันรู้ว่าเธอต้องทำอะไรกับผมฉัน
ไม่นี่
ก็ยังดูดี
สวยมาก
เขียวเลยอะ อะไรเรา ไป ผมสีเขียวเหรอไม่เอาสีเขียวนะ แย่ที่สุดสีนี้แย่ที่สุดเลย อะไรไม่เลยนี่ Twilight ถึงคราวเธอแล้วนะเร็วสิแสดงให้เธอดูเลยเอาเลย
หมายความว่ายังไงอ่ะฉันไม่ได้พิเศษอะไรเลย
ต้องมีสิเธอเก่งกว่าเขาอยู่แล้ว
ฉันไม่ได้เก่งกว่าใครเลยนะ
เธอคิดว่าเธอเก่งกว่าทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นหรือไงคิดว่ามีพลังเวทมนต์มากกว่าอย่างนั้นเหรอมาเลยแสดงให้ทริกซี่เห็นหน่อยสิแสดงให้ทุกคนเห็น
อ๋อใครฉันน่ะเหรอฉันก็เป็นแค่คนปั่นกังหันในโพนี่วิวเองนะไม่มีพลังเวทมนต์อะไรฉันเนอต้องกลับไปเก็บผ้าแล้วล่ะขอโทษขอตัวก่อน
Twilight
<laughs> อีกครั้งที่ทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่และมีอำนาจทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเธอเป็นยูนิคอร์นที่เก่งที่สุดในอเควสเทีย หวังว่าคงไม่มีใครข้องใจแล้วนะ นี่สมูทตี้ที่สั่งครับเพิ่มยาให้ด้วยชอบหรือเปล่าอะครับ
ย่า
ก็ดี ช่วยเล่าเรื่องโพนี่ตัวอื่นให้ฟังหน่อยสิครับทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่และมีอำนาจ
ใช่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าปราบหมีตัวยักษ์นั่นได้ยังไงอ่ะ
ชิทริกซี่รู้สึกเหนื่อยมากเกินกว่าจะเล่าเรื่องที่เหนือจินตนาการพวกนี้ได้กลับไปแล้วไม่ต้องมาจนกว่าจะเช้า
โอ้ได้ครับท่านทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่
ไม่ว่าจะสั่งอะไรพวกเราก็พร้อมที่จะทำตามเสมอนะครับ
พวกนายทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็แค่เอาของมาให้ผู้ยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ
อะไรนะ
ทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงพลังไง
เฮ้ย
เอาสมูทตี้มาให้กับเธอ
ทำไมพวกนายถึงได้เชื่ออย่างนั่นก็แค่พวกขี้อวดไม่เหมือน Twilight ที่
ผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงพลังปราบหมียักษ์ได้ด้วยแล้วเนาะ Twilight ของนายทำได้อะเปล่าอะฮะ
อ๋องั้นเหรอแล้วพวกนายเห็นเรื่องยังไงอะ
มันก็ ไม่แต่ว่า
ไม่มีอะไรเลยที่จะพิสูจน์ได้
<laughs> เออฉันชอบพุดดิ้ง ตัวเดียวอ่ะ
อ๋อคือว่ามึงมาเหอะน่า
Twilight วางหนังสือแล้วก็ฟังฉันพูดก่อนได้ไหม
สไปซ์ไม่เห็นเหรอว่าพวกเขาไม่ชอบทริกซี่ที่ทำแบบนั้นถ้าฉันออกไปอวดเวทมนต์ของฉันก็อาจจะต้องเสียเพื่อนไป
มันไม่เหมือนกันนะ Twilight เธอใช้เวทมนต์เพื่อเพื่อนๆของเธอต่างหากเล่า
ไม่สไปซ์มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ
ไม่เอาน่า Twilight เวทมนต์อันไหนก็ได้แค่บทเล็กๆก็สามารถสู้ทริกซี่ได้แล้ว
ฉันไม่อยากโดนหาว่าขี้อวดเหมือนกับทริกซี่นะสิ
แต่เธอเก่งที่สุดนะ
เฮ้ยได้โปรดไปเถอะสไปซ์บอกว่าไม่ไง
ถ้าอยากจะเป็นแบบนี้ก็ตามใจก็แล้วกัน
นี่แล้วเราจะหาเจ้าหมีตัวนั้นเจอได้ยังไงกันนะในเมื่อแม้แต่เท้าของเราก็ยังมองไม่เห็นเลย
อ๋อเดี๋ยวนะเหรอ โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้พวกนายจะไปไหนกันอะตอนนี้ยังคุยไม่ได้อะ
เจอปัญหาแล้ว ใช่มีตัวใหญ่อะ
ทริกซี่
ทำไมเลย ทริกซี่ออกมาแล้วเร็วค่ะเร็ว
ทริกซี่คิดว่าทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ต้องการโดนรบกวนไม่ใช่หรือไง พวกเรามีปัญหาเล็กน้อยนะครับ
ความจริงมันก็ใหญ่อยู่หรอกนะครับ
อะไรมันจะสำคัญขนาดรอให้ถึงพรุ่งนี้ค่อยมาหาทริกซี่ไม่ได้ ฮะ ว้ายเสร็จก่อน อ้าว ด้วย
ทำอะไรรีบมาเร็วเร็วสิ
ฉันบอกแล้วไงสไปซ์ฉันไม่อยากอวดเหมือนทิกซี่อ่ะ
ไม่เธอไม่เข้าใจคือ
เออคงไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม
ใช่เลยอ่ะ
ทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่เธอต้องช่วยจัดการมันนะ
ใช่จัดการให้พวกเราดูหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ
ยากมากเลยนะกว่าจะพามาที่นี่ได้อ่ะ เดี๋ยวเธอไปเรียกมันมาพวกนายเสียสติไปแล้วหรือยังไงก็เธอคือทิกซี่ผู้ยิ่งใหญ่นี่นา
ใช่จำได้มาเธอบอกว่าเธอเคยปราบมาแล้วด้วยอ่ะจำได้หรือเปล่า
โอ้ ตายแล้วโอเคถอยไปก่อนนะนี่ ง่ายจริงๆด้วย โธ่ไม่เอาหน้าทริกซี่
รีบจัดการมันสักทีเถอะน่าโถ่เอ้ย
โอ๊ย
นี่เอามาทำไมอ่ะ
ใช่เร็วเข้าสิเอาระเบิดลูกใหญ่ๆแล้วก็ควันอะไรพวกนั้นไงเล่าเร็วดิ โอ้โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอ้ย
เอ้ยมาแล้วเร็วรีบหนีแล้ว
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เราพาหมีมาที่เมืองไง
อะไรนะ ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่จะจัดการเองอะ
ฉันทำไม่ได้
หา
ฉันทำไม่ได้ไม่เคยทำด้วยใครจะไปเคยจัดการกับหมีตัวใหญ่ล่ะแค่สร้างเรื่องขึ้นมาให้ดูดีเท่านั้นสร้างเรื่องเหรอ
สร้างเรื่องเหรอ เออ
โอ๊ย
อ๋อ อันนี้
เอ้ย
แจ๋วเลยหมายเลข16นี่นะ โอ้เสียมารยาทจริงๆเลย ทำอะไรเนี่ย อันใหม่นี่ ฮะโอ้เย่เย่
โอ้เยี่ยมไปเลย
สวรรค์นะรู้ว่าเธอมีความสามารถแต่ไม่รู้ว่ามากแบบนี้ ขอโทษนะอย่าเกลียดฉันเลยนะทุกคน
เกลียด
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 เธอ
เธอ
เหรอไม่
เหรอ
เหรอเธอหมายความว่าอย่างไงที่รักฮะ
หรอกไม่เกลียด ก็ฉันรู้ว่าพวกเธอทุกคนไม่ชอบมากแค่ไหนที่ทริกซี่อวดเวทมนต์และฉันก็คิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวทมนต์มันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะทริกซี่แค่พูดมากไปเองเท่านั้นอ่ะ
ขัดหูขัดตาน่ะ
แต่ยกยอตัวเอง งั้นเธอก็ไม่ได้สนใจเวทมนต์ของฉันนะสิเวทมนต์เป็นส่วนหนึ่งของเธอที่สาวน้อยและชอบที่เธอเป็นแบบนี้และภูมิใจที่มีละครพลังสูงขนาดนี้เป็นเพื่อนของเราอ่ะ
และหลังจากที่จัดการเจ้าหมีนั่นเราก็ยิ่งภูมิใจเข้าไปใหญ่เลย
งั้นเหรอ
ใช่
ใช่ โอ๊ย Twilight รู้ได้ยังไงว่าต้องจัดการอย่างนั้นอ่ะ
ก็ตอนที่เธอมาตามฉันน่ะฉันได้ยินเรื่องทริกซี่มาคุยมกก็เลยกลับไปหาข้อมูลมา
แล้วการปราบหมีตัวยักษ์ตัวนั้นด้วยตัวเองทำได้จริงๆเหรอ
นั่นไม่ใช่หมีตัวใหญ่เขาเป็นแค่ลูกหมีที่ยังไม่โตนะ
นั่นแค่ลูกเหรอ
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจมาทำลายด้วยแค่หงุดหงิดที่มีใครมาปลุกขึ้นมา โอ้
เฮ้ย
ย
ท่านนั่นเป็นแค่ลูกหมีแล้วตัวโตเต็มที่มันจะแค่ไหนกันล่ะเนี่ย
เธอคงไม่อยากรู้หรอก
ฮะเธอก็แค่ปราบลูกหมีได้ แต่ว่าเธอน่ะไม่สามารถหยุดการแสดงของทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่ได้หรอกนะจะบอกให้ หน่อยอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยเธอไปเถอะ
โอ้ย
สักวันเธอจะได้รับบทเรียนน่ะ เอาละสำหรับพวกเธอ
เราขอโทษที่ไปปลุกลูกหมีมานะ
เราแค่อยากจะเห็นเวทมนต์เท่ๆนะ
ใช่ แล้ววิธีที่เธอใช้ปราบหมีมันก็เยี่ยมไปเลยอ่ะ
เราขอยอมรับโทษทุกอย่างเลยอะเนาะ ก่อนอื่นเธอต้องทำความสะอาดทุกอย่าง และว่ายังไงสไปซ์ฉันควรให้หมายเลข25ไหม
อ๋อ25ดีสิฉันเองก็อยากได้เหมือนกันนะ
หา ฉันว่าเธอพูดถูกอะ เฮ้ย เยี่ยม ถึงเจ้าหญิงเซเลสเทียฉันได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่าเกี่ยวกับมิตรภาพ ฉันกลัวว่าเพื่อนๆจะคิดว่าฉันขี้อวด จึงพยายามซ่อนบางส่วนเอาไว้เพื่อนๆทำให้ฉันรู้ว่ามันก็ดีที่เราจะภูมิใจในตัวเองและใช้ความสามารถของเราได้ถูกที่โดยเฉพาะทำให้กับเพื่อนๆ
สุดท้ายในที่สุดเธอก็ยอมรับแล้วว่าตัวเองเป็นยูนิคอร์นที่เก่งที่สุดในโพนี่วิล
ก็ ใช่แต่ไม่ใช่การโอ้อวดนะ แล้วลาลิตี้กับเธอเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเธอไม่สนใจหนวดฉันเลยอ่ะ
รู้ไหมสไปหนวดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเธอเลยสักนิดบางทีเธอน่าจะเป็นตัวของตัวเองน่าจะดีกว่า
หรือบางทีแค่หนวดคงยังไม่พอหรือว่าจะต้องมีหนวดกับเคราด้วย
เอ้ยไม่เอาแล้วนะ
โอเคงั้นลองนึกตอนที่มีเครางามๆดูสิหรือว่าจะเป็นหนวดแพะโอ้ไม่เอาแบบนั้นดีกว่า